เจ้าไปปั่น เจ้าอยู่สูงเหรอ
ค่อยลัด
ค่อยถามหาอยู่
ค่อยลัดเอา
นี่ยังสัมภาษณ์เฮ้ยเพิ่นว่า
ค่อยลัด
สัมภาษณ์
แก้วค่อย
เสื้อยังว่าได้ เดี๋ยวว่าเขาได้แล้วบ่เสื้อน่ะ
เสื้อกันอะ
ยังอยู่นำเพิ่น
เดี๋ยวอยู่นำแม่นกำลังวุ่นวาย
บ่ เออ ก็อย่าแล้ว
เออ ยังดอก ผมก็ยังไม่เอาอยู่ ผมยัดแขกมีพ่อนะ
ปั่นโหดมันฮา ปั่นโหดมันฮา
โอ้ มันกระโดดกระเดี้ยนี่ มา มา มา
พิชิตเนินปราบเซียน พิชิตเนินปราบเซียน
เติบพู้นแหล้ว มีตัวแห้ง
เนินปราบเซียน เนินปราบเซียน มา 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 วิดีโอ อันนี้ฐานมัน อันนี้ฐานมัน
น้ำนี้ น้ำนี้
ฐานมัน ฐานมัน อันนี้
โหดมัน แต่ยังไม่ฮานะตอนนี้ ยังไม่ฮาพอ
ฐานมัน ฐานมัน
ขึ้นมาอุ๊บยันปันบ่พ้น
ไหลได้ไหล ไม่มั่นใจเดินครับ
บุก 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 กัด
แล้วสตาร์ทตอนขึ้นนี่ลัดทั้งพุ่นบ่
ไป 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 ท่านปลัด พาลุย
ขากลับมา เดี๋ยวเรามาส่ง
ขากลับมาตัวใครตัวมันเด้อ
ตัวตัว
พิชิตเนินหักศอก แก้งช้างเนียม
ไป ลงไป ค่อยๆ จูงไปดอก เพราะนั่นเพิ่นผู้ลางคนเขาเจ้าก็จูง
ไปแล้ว พิสูจน์เบรก ติดตั้งเบรกใหม่ๆ ถ้าไม่มั่นใจในเบรกห้ามลงนะครับ
จุกลงครับอาจารย์
มา มา ทดสอบเบรก ทดสอบเบรก ทดสอบเบรก